สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด ชูวิทย์บอกไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ชะตากรรมองครักษ์พิทักษ์รัฐบาล จุดจบล้วนสะดุดขาตัวเอง 7 เมษายน ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตนักการเมืองและอดีตนักธุรกิจแวดวงกลางคืน ชื่อดังเขียนข้อความผ่านทาง Facebook เกี่ยวกับเรื่ององครักษ์พิทักษ์รัฐบาลโดยระบุว่า ชะตากรรมองครักษ์พิทักษ์รัฐบาล ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ บรรดานักการเมืองที่คุยโว โต้ตอบ ปกป้องนาย ไม่เว้นแต่ละวัน จนคนไทยคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี ชนิดที่ว่าแม้แต่แมลงวันเกาะไหล่นายยังโดนด่ากราด ทำงานได้อย่างถวายหัว สไตล์รัฐบาลนายข้าใครอยากกล้ามาสะเอะ แตะต้องเป็นอันขาด ออกมายืนซ้วย อยู่แถวหน้าตลอด ใครกล้าหือ ใส่นายเป็นโดน อวดให้นายเห็นผลงานไม่หยุดหย่อน ทั้งสสศิระ ทั้งสสปารีณา แต่ถึงวันนี้ชะตากรรมของทั้งสอง ต้องหกเขมรตีลังกา หลายตลบ สะดุดขาตัวเองล้มขมำกลางอากาศ ส่งผลถึงคาดขนาดโทษประหารทางการเมือง ศิระกระเด็นหลุดออกจากเก้าอี้สสเพราะขาดคุณสมบัติสมัครรับเลือกตั้ง เนื่องจากเคยต้องคำพิพากษาความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ที่กระทำโดยทุจริต และจะโดนโทษคดีอาญาจำคุก 1-10 ปี เพราะรู้ทั้งรู้ว่าไม่มีสิทธิ์ยังมาสมัคร ปารีณา กระดอนจากเก้าอี้สส โดนตัดสิทธิ์เลือกตั้ง 10 ปี แถมห้ามยุ่งเกี่ยวกับการเมือง อีกตลอดชีวิต เพราะไปรุกป่าสงวนผิดจริยธรรมสสอย่างร้ายแรง และล่าสุดถึงคิวนายแรมโบ้ เพราะคลิปเสียงล้อเล่น เรื่องของเงินหาเสียงบ้าง เงินยืมบ้าง เบอะบะ เฟอะฟะ อ้าปากให้สัมภาษณ์ เอะอะ อะอะ หน้าเบ้ ขมวดคิ้ว หน้าผากแคบ งงงวย เหมือนโดนของ หลุดปากว่าใครๆ เขาก็พูดล้อเล่นกันทั้งนั้น แค่คุยเล่นกันอย่างพี่น้อง แต่คนฟังไม่ได้ฟังเป็นเรื่องล้อเล่น เรื่องมันเลยขยายไปกันใหญ่โตจนถึงมือปราบสัมภเวสีในสภา พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ที่ล้มองครักษ์พิทักษ์นายมาแล้ว2รายติดๆ หากรวมแรมโบ้ด้วยทั้ง3รายล้วนมีชะตากรรมไม่ต่างกัน ที่ตอนแรกนายคงตบมือชมเปาะ ลูบหัวยกย่อง เสริมบุญบารมี ได้ตำแหน่งแห่งหนในรัฐบาลบ้าง เป็นประธานกรรมาธิการบ้าง ถึงตอนนี้2รายแรกน่ะหมดอนาคตทางการเมืองส่วนรายล่าสุดดูรูปมวยแล้วเริ่มหมดสภาพชกป้อแป้สเปะสปะเข้าขั้นมวยข้างถนนแถมนายไม่กล้าแบกหน้าช่วยเพราะกลัวจะลามเอาความซวยมาถึงตัวงานนี้หวยจึงออกแบบตัวใครตัวมัน นะโบ เสือกทำตัวเองช่วยบ่ได้มีเสียงส่งไล่หลังกระซิบบอกนายทันทีว่าผมบอกนายแล้วว่าอย่าเอาคนอย่างนี้มาเป็นองครักษ์พิทักษ์นายเรื่องหวยนะโบคนไทยเวลาเสียโดนเจ้ามือแดกเขาไม่ล้อเล่นนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดวิษณุชี้คำสั่งคดีปารีณาจะเป็นบรรทัดฐานต่อไปแจ้งโทษหนักเพราะศาลตัดสินตามรัฐธรรมนูญ เมื่อเวลา 14:10 น.วันที่ 7 เมษายนที่ทำเนียบรัฐบาล นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ศาลฎีกา พิพากษานางสาวปารีณาไกรคุปต์พ้นตำแหน่งสสเพิกถอนสิทธิรับสมัครเลือกตั้งตลอดชีวิตและเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้ง 10 ปี ฐานฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงกรณีบุกรุกพื้นที่ป่าจังหวัดราชบุรีและเจตนาไม่คืนที่ดินเขตปฏิรูปว่าตนทราบจากข่าวและคดีนี้จะเป็นบรรทัดฐาน ในคดีการกระทำผิดจริยธรรมร้ายแรงต่อไปเพราะศาลตัดสินตามข้อกฎหมาย หากมีคดีคล้ายคลึงกันเกิดขึ้นก็มีโอกาสที่จะรับโทษอย่างเดียวกัน เมื่อถามถึงกรณีบางฝ่ายมีความเห็นว่าศาลไม่ควรจะตัดสิทธิ์โดยใช้เรื่องจริยธรรมเพราะควรตัดสินเกี่ยวกับคดีอาญาและคดีแพ่งนายวิษณุกล่าวว่าพูดอย่างนั้นไม่ได้เพราะกฎหมายเป็นคนให้ศาลตัดสิน เมื่อถามว่ากังวลว่าจะเกิดแรงต้านจากสังคมหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าไม่มีความเห็นเมื่อถามว่าหากจะแก้โทษตลอดชีวิตต้องแก้รัฐธรรมนูญเลยหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าใช่คงต้องไปว่ากันในอนาคตทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองปฏิบัติการล้อเล่น15ล้านบาทเงาสะท้อนเครือข่ายแห่งหวย เหมือนกับกรณีของคลิปเสียง15ล้านจะเป็นปฏิกิริยาโต้กลับจากปฏิบัติการเรื่องสลากเกินราคาอันมาจากหน่วยเฉพาะกิจซึ่งอยู่ในกำกับของนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ เป็นเรื่องในการสัปยุทธ์ ต่อยตีระหว่างเจ้ามือ สลากออนไลน์กับปฏิบัติการของแรมโบ้อย่างเป็นด้านหลัก กระนั้นหากศึกษาแต่ละก้าว ของแต่ละปฏิบัติการไม่ว่าจะมองจากด้านของนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ไม่ว่าจะมองจากด้านของการโต้กลับของเจ้ามือสลากออนไลน์ ก็สัมผัสได้ในความซับซ้อน มิได้เป็นความซับซ้อนจากบทสนทนาที่พยายามจะทำให้เข้าใจว่า เป็นอาการในลักษณะล้อเล่นกันระหว่างคนที่เคยมักคุ้นเคยกันมาอย่างยาวนานเท่านั้น หากแต่จุดล่อแหลมก็คือเหตุใดจึงได้เกิดคลิป ยิ่งเมื่อมองไปแต่ละเส้นสนกลในของเครือข่าย สัมพันธ์ในทางธุรกิจและในทางการเมืองที่โยงสาย ยาวภายในแวดล้อม เจ้ามือออนไลน์ ยิ่งก่อให้เกิดคำถามตามมาอย่างมากมาย เป็นคำถามไม่เพียงแต่จุดเริ่มของการจัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจ หากแต่ยังเป็นคำถามถึงปฏิบัติการอันโลดโผนในการโต้กลับ แท้จริงแล้วไม่ว่ามือที่แตะเข้าไปทางข้างหลังของนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ไม่ว่าจะมือที่แตะเข้าไปข้างหลัง ของนางจุรีพรสินธุไพร ล้วนมีความสำคัญในทางการเมือง สามารถ ต่อสายโยงไปยังสถานการณ์ความขัดแย้งซึ่งเคยเกิดขึ้นเมื่อเดือนกันยายน 2564 อย่างเด่นชัด ทำให้มองและประเมินได้ว่าไม่ว่าบทบาทของนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ไม่ว่าบทบาทของนางจุรีพรสินธุไพร เสมอเป็นเพียงตัวแทนในทางการเมือง ในเมื่อเป้าหมายในการจัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจ มาจากภายในทำเนียบรัฐบาลและตั้งใจขยายผลรุกไล่อีกฝ่าย ก็จะอ่านเกมทะลุปุโป่ง ทั้งหมดนี้จึงเท่ากับเป็นสงครามตัวแทนในเชิงการสั่งสอน หากมองจากด้านของประชาชนปฏิบัติการสงครามสั่งสอนครั้งนี้ ได้ฉายภาพความเป็นจริงของการเมืองไทยและ พลังหนุนอันอุดมสมบูรณ์จากการวางหวย ออกมาอย่างล่อนจ้อน คำพูดล้อเล่นที่ระบุ 15 ล้านบาทเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็ง รากฐานทางการเมืองของ หลายพรรคการเมืองและของนักการเมืองล้วนผูกโยงอยู่กับธุรกิจหวยอย่างแนบแน่นจึงนำไปสู่การล้อเลียนชื่อพรรครวมพลังหวยสร้างชาติขึ้นมา ความคืบหน้าล่าสุดแรมโบ้งานเข้าอีกเรืองไกรจ่อยื่นปปช.สอบคลิปฉาวล้อเล่นยืมเงิน เมื่อวันที่ 6 เมษายนนายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะอดีตสวเปิดเผยว่าวันที่ 7 เมษายนเวลา 9 นาฬิกาจะไปยื่นหนังสือให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
ตรวจสอบ2เรื่องคือ 1. ขอให้ตรวจสอบนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีในฐานะรองประธานแก้ไขสลากเกินราคาและประธานอนุกรรมการในฐานะหัวหน้าชุดเฉพาะกิจ กรณีคลิปเสียงที่เป็นข่าว เข้าข่ายการกระทำอันต้องห้ามตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญพรป.ปปช.มาตรา 28 หรือไม่และเข้าข่ายฝ่าฝืนประมวลกฎหมายจริยธรรมของข้าราชการการเมืองหรือไม่ และ 2. ขอให้ตรวจสอบ บันทึกข้อความของคณะกรรมการร่วมตัวแทนอสส.ที่เห็นควรไม่รับดำเนินคดีนายวิรัช รัตนเศรษฐ์แต่ทำไมต่อมาจึงมีการสั่งฟ้องนายวิรัช รัตนเศรษฐ์ สส.บัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ แล้วทำไมไม่ฟ้องผู้เกี่ยวข้องอื่นเช่นครม.นางสาวยิ่งลักษณ์ด้วยกรณีดังกล่าวพนักงานอัยการมีการเลือกปฏิบัติหรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือไม่ โดยเวลา 9:45 น.จะไปยื่นหนังสือให้อัยการสูงสุดตรวจสอบบันทึกดังกล่าวเกี่ยวกับความเห็นที่สั่งฟ้องนายวิรัชทำไมไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกันและมีการเลือกปฏิบัติโดยมิชอบหรือไม่ก่อนเวลา 10 นาฬิกา ก็จะไปให้ถ้อยคำที่กกต.กรณีร้องยุบ10 พรรคการเมืองว่ามีส่วนร่วมในคดีฟุตซอลด้วยหรือไม่